สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาทำการรีวิวเครื่องสแกนลายนิ้วมือของแบรนด์ ZKTeco รุ่น LX ห้าสิบ ซึ่งหาซื้อทั่วไปได้ตามอินเทอร์เน็ตในราคาเพียงพันกว่าบาทนะครับ
โอเคครับ หลังจากเราทำการแกะกล่องเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาทำการใช้งานตัวเครื่องกัน โดยการเริ่มต้นเสียบปลั๊ก และรอเครื่องบูตประมาณ ห้าถึงสิบ วิ เครื่องจะแสดงนาฬิกาพร้อมกับวันที่ หากผู้ใช้ใช้งานครั้งแรกก็คือให้ไปที่ เอ็ม โอ เค เพื่อเพิ่มผู้ใช้ครับ และไปที่ผู้ใช้ เพิ่มผู้ใช้ ก็จะมีให้เรากรอกพนักงานชื่อ และไปที่บันทึกนิ้วได้เลย วางนิ้วทั้งหมด สาม ครั้ง เป็นที่เรียบร้อย นี่คือการบันทึกนิ้ว และเราสามารถกำหนดสิทธิ์ว่าจะเป็นผู้ใช้หรือผู้ดูแล ซึ่งความแตกต่างก็คือผู้ดูแลจะสามารถเข้าเมนูมาเพิ่มพนักงานคนใหม่ๆได้ ส่วนผู้ใช้ทั่วไปจะไม่สามารถเข้าเมนูได้นะครับ เรียบร้อยแล้วให้เรากดโอเค และบันทึก เพียงเท่านี้พนักงานก็สามารถที่จะสแกนลายนิ้วมือของตัวเองได้แล้ว โอเคครับ หลังจากเราเพิ่มผู้ใช้แล้วก็จะมาลองสแกนลายนิ้วมือกัน ก็คือเวลาตอนนี้ประมาณ สิบโมงสามสิบหก นาทีโดยคร่าวๆนะครับ ก็แตะนิ้วมาที่ตัว Finger Scan
บันทึกสำเร็จค่ะ
ก็จะใช้เวลาเพียง หนึ่ง วิในการตรวจจับว่าตรงกับที่เราบันทึกไว้หรือเปล่า วิธีเช็ค Record ก็ง่ายๆครับ ไปที่เมนู ไปที่บันทึก แล้วก็ใส่รหัสพนักงานที่เราต้องการดู หลังจากนั้นกดโอเค จะมีโชว์นะครับว่าวันที่สอง เราได้ทำการสแกนนิ้วตอน สิบโมงสามสิบห้า นาทีอย่างเมื่อสักครู่นี้ หลังจากนั้นหากเราต้องการที่จะดึงข้อมูลออกมาจากเครื่องนะครับ ก็ง่ายๆไปที่เมนูข้อมูล และก็ทำการเสียบ ยู เอส บี ที่เราแถมไปให้ หรือจะเป็น ยู เอส บี ของยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับ ไปที่ข้อมูล ข้อมูลบันทึกเวลา ในขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วิถึง หนึ่ง นาทีในการดึงข้อมูลนะครับ หากมีข้อมูลในเครื่องเยอะแล้ว สามารถดึง ยู เอส บี ไปเปิดดูข้อมูลในคอมได้เลย
ส่วนใครที่คิดว่าตัวเองยังไม่มั่นใจว่าจะสามารถใช้เครื่องนี้ได้หรือเปล่า ไม่ต้องห่วงเพราะว่าหลังสั่งซื้อเรามีบริการ call center support คุณจนตลอดอายุการใช้งานของเครื่องเลย ก็ฝากร้านของผมไว้ด้วยละกันนะครับ